บทที่ 31 ซบหน้า ชาลิสาทะลุประตูห้องนอนที่กำลังจะปิดลงด้วยมือของชินกฤต เธอมองแผ่นหลังของเขาด้วยความไม่เข้าใจในสิ่งที่ชายหนุ่มกำลังคิด ความมืดสลัวของห้องทำให้เธอมองไม่ออกว่า ใบหน้าของชายหนุ่มแสดงอารมณ์เช่นไร คุณชิน ฉันทำอะไรไม่ดีไปหรอ คุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหม ไม่มีคำพูดใดออกจากปากของชายหนุ่ม ชาลิสาตัดสินในสวมกอดด้านหลังชายหนุ่มอย่างแนบแน่นไม่ยอมปล่อยมือ ชินกฤตเงยหน้าขึ้นและหลับตาถอนหายใจ เขาจะพูดได้อย่างไรว่าเขาหลงรักเธอและกำลังอกหัก ยิ่งหญิงสาวทำแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจมากยิ่งขึ้นไปอีก ผมว่าคุณปล่อยผมจะดีกว่า ชายหนุ่มจับแขนของหญิงคลายออก แล้วหมุนตัวมาเผชิญหน้ากับผีสาวแต่โดยดี แววตาของเขามองเธออย่างไร้ความรู้สึกใดๆ แต่ชาลิสากลับเริ่มน้ำตาคลอเบ้า คุณไม่จำเป็นต้องร้องไห้เพื่อผมนะชาลิสา ชายหนุ่มพูดพลางยกมือขึ้นจะเช็ดน้ำตาที่เอ่อตรงหางตาคู่สวย แต่แล้วหญิงสาวกลับโอบรอบคอของเขาก้มลงมาและประทับริมฝีปากอวบอิ่มของเธอ นี่คุณ ลิสา นี่คุณ ชินกฤตผงะ รีบถอนริมฝีปากเมื่อได้สติ แต่หญิงสาวกลับใช้มือทั้งสองข้างโอบกอดรั้งใบหน้าของเขา และจุมพิตเขาอีกครั้งอย่างเนิ่นนาน ชาลิสารู้ดีว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่น่าไม่อายที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ทุกอย่างที่เธอทำ เธอมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามปรารถนาอย่างหาคำมาอธิบายไม่ได้ นี่คุณ สติดีอยู่หรือเปล่า รู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ฉันรู้ ชิน ฉันรู้ คุณเลือกแบบนี้เองนะชาลิสา ชินกฤตพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงจัง และผลักชาลิสาลงบนที่นอนนุ่มอย่างแรง ชายหนุ่มจุมพิตชาลิสายังดูดดื่มอีกครั้งทั้งริมฝีปากอวบอิ่มและซอกคอยาวระหง ฝ่ามือของเขานั้นโลมเลียไปทั่วร่างอันสวยงามของหญิงสาว ลิสา ผมขอโทษนะ ผม ชินกฤตถอนจุมพิตจากริมฝีปากของหญิงสาวและลุกขึ้นนั่งที่ขอบเตียง เขากุมขมับอย่างรู้สึกผิดเมื่อได้สติ ชาลิสาที่นอนตัวแข็งเพราะตกใจในการกระทำของชายหนุ่มแบบไม่คาดคิด ใบหน้าสวยหันไปมองแผ่นหลังกว้างด้วยความแปลกใจ หญิงสาวลุกขึ้น ใช้แก้มนุ่มเนียนแนบไปบนบ่าของชายหนุ่ม และประสานมือเรียวเข้ากับมือหนาของชายหนุ่มมาวางบนตักของเขา ไม่เป็นไรนะชิน ไม่เป็นไร ชาลิสาพูดอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มหลับตาและหันไปใช้หน้าผากซบลงบนเรือนผมหอมของหญิงสาว ชายหนุ่มเริ่มสะอื้น เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงความอ่อนแอให้เธอเห็น อย่าร้องนะชิน ร้องไห้น่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉัน ชินกฤตไม่มีคำพูดใดจะเอ่ยกับวิญญาณสาว ตอนนี้เขาตกเป็นทาสความรู้สึกที่มีต่อชาลิสาอย่างสมบูรณ์ มานี่มา ชาลิสายิ้มและจัดแจงให้ชายหนุ่มนอนท่าสบายบนเตียง ชายหนุ่มลากผ้าห่มคลุมร่างของเขาและหญิงสาวเหมือนทุกครั้ง เขานอนหลับตาด้วยความร้าวรานใจ คืนนี้ ฉันจะเป็นคนปลอบใจนายเองนะ ชิน หญิงสาวนอนตะแคงและโน้มศีรษะของชายหนุ่มมาซบไว้ที่อก เธอลูบเรือนผมของชินกฤตอย่างช้าๆ และโอบกอดไหล่ของเขา เธอดึงแขนข้างหนึ่งของชินกฤตมากอดที่เอวไว้เหมือนกับที่ชายหนุ่มชอบทำทุกครั้ง แล้วจุมพิตลงบนหน้าผากของชายหนุ่ม ฉันจะไม่ถาม ถ้านายไม่อยากบอก ชาลิสาไม่สนใจว่าชายหนุ่มจะได้ยินหรือไม่ เพราะขณะนี้เธอได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเขา แม้ร่างกายของชายหนุ่มในเวลานี้จะอบอุ่น แต่เธอรู้ว่าในหัวใจของเขาต้องหนาวเหน็บไม่แพ้หัวใจของเธอ และไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ในตอนนี้เธอขอหยุดคิดทุกอย่าง ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ชาลิสาเริ่มหวั่นไหวไปกับทุกอย่างที่ชินกฤตเป็นอยู่ ชินกฤตค่อยๆลืมตาตื่นขึ้น เมื่อรู้สึกว่าหน้าต่างเริ่มมีแสงตะวันยามเช้า หรือว่าการปลอบของชาลิสาจะได้ผล เพราะความรู้สึกที่หนักอึ่งของเมื่อวานหายไปจนหมด ชายหนุ่มมองหญิงสาวที่นอนหลับอย่างสบายอยู่ข้างกาย เขาดึงผ้าห่มคลุมให้ถึงคอของเธอ แต่แล้วหญิงสาวก็หันมาสวมกอดเขาทั้งที่ยังหลับตา ชินกฤตยกมือค้าง แล้วค่อยๆดึงแขนของคนขี้เซาออก เขารู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเธอไม่ว่าจะมีโอกาสแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เขาต้องการคือหัวใจ ไม่ใช่ร่างวิญญาณ อย่าทำอะไรฉันนะ ชายหนุ่มหันขวับมองไปที่ใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังละเมอแปลกๆ เขาต้องลุ้นทุกครั้งว่าเมื่อเธอตื่นจะละเมอเรื่องอะไรในแต่ละวัน และวันนี้ก็เช่นเคย เมื่อวานฉันทำอะไรเธอจริงหรอ ชินกฤตกระซิบข้างหูหญิงสาวใกล้ขึ้นด้วยน้ำเสียงทะลึ่งทะเล่น ก็แล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะ ชายหนุ่มลุกขึ้นนั่งและหัวเราะขับขัน เตรียมตัวโดนหญิงสาวทุบตีเหมือนอย่างทุกครั้ง แต่ผิดคาด ชาลิสาลุกขึ้นนั่งแล้วโอบศีรษะของเขาลงมาประกบริมฝีปากโดยไม่ให้ชายหนุ่มทันตั้งตัว เป็นจุมพิตที่เนิ่นนานจนแทบลืมหายใจ หญิงสาวถอนริมฝีปากออก ชายหนุ่มหลับตาแล้วถอนหายใจเบาๆ ลิสา คุณทำแบบนี้กับผมทำไม ผมไม่ใช่นายจักรวาลสามีของคุณนะ เธอสบตากับเขาแล้วไร้คำพูดใดๆ ชินกฤษจับแขนทั้งสองข้างของชาลิสาไว้ เพื่อดันร่างของเธอออกห่าง ไร้ซึ่งคำตอบจากปากของหญิงสาว เธอหลับตาและก้มหน้าลง ความรู้สึกของเธอในตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมถึงต้องแสดงออกเช่นนี้กับชินกฤษ ชายที่ไม่ได้มีฐานะเป็นคนรักของเธอเลย ทั้งในสภาพของมนุษย์หรือวิญญาณ